โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ถูกจัดขึ้นในวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ซึ่งดำเนินงานโดยนายธวัช ปานสีทอง เกษตรอำเภอพระพุทธบาท และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอพระพุทธบาท ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายรุ่งนิรันดร์ นามวิชา ปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนางสาวดวงพร รุ่งเรือง นายกเทศมนตรีตำบลธารเกษม เป็นผู้กล่าวรายงานต้อนรับ และร่วมชมบูธของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้แก่ คลินิกพืช โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชลพบุรี มาร่วมให้คำปรึกษาและวินิจฉัยด้านโรคและแมลงศัตรูพืช รวมถึงให้ความรู้ด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ และการตรวจสอบสารพิษตกค้างทางการเกษตร พร้อมทั้งนำเมล็ดพันธุ์พืชมาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรภายในงาน คลินิกดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี มาร่วมให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัย และให้บริการด้านวิเคราะห์ตรวจสอบดินปุ๋ย คลินิกข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวลพบุรี มาร่วมให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัยโรคที่เกิดในข้าว การป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชในข้าว การลดต้นทุนการผลิตข้าว การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว การแปรรูป และการใช้ประโยชน์จากข้าว คลินิกประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี มาร่วมให้คำปรึกษาด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การควบคุมโรคระบาดในสัตว์น้ำ รวมถึงนำพันธุ์ปลาคุณภาพดีมาแจกจ่ายให้แก่เกษตรกร คลินิกปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี มาร่วมให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัยโรค การพยาบาลสัตว์ การให้วัคซีน การควบคุมโรคระบาดในสัตว์ และการให้บริการตอนสัตว์เลี้ยง คลินิกบริหารศัตรูพืช โดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดชัยนาท มาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดศัตรูพืช และแจกจ่ายหัวเชื้อราให้แก่เกษตรกร เช่น ไตรโคเดอร์มา เมตาไรเซียม และบิวเวอเรีย คลินิกหม่อนไหม โดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรี มาร่วมแนะนำการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม รวมถึงให้คำปรึกษาในการวิเคราะห์พันธุ์หม่อน การทำใบชาหม่อน และแจกจ่ายน้ำหม่อนแปรรูป คลินิกสหกรณ์ โดยสหกรณ์จังหวัดสระบุรี มาร่วมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับหลักการและวิธีการสหกรณ์ เพื่อให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรม ให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม คลินิกบัญชี โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สระบุรี นำกิจกรรมมาร่วมสร้างความสนุก และเป็นสื่อการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร ให้ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำบัญชีฟาร์ม และบัญชีครัวเรือน คลินิกชลประทาน โดยโครงการชลประทานสระบุรี มาร่วมให้คำปรึกษา แนะนำการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำ และการให้น้ำแก่พืช นอกจากนี้ยังมีบูธจากหน่วยงานต่างๆ อีกมากมาย มาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ พร้อมทั้งแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืช และต้นกล้าให้แก่เกษตรกร เช่น สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระบุรี สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสระบุรี และสำนักงานปฏิรูปที่ดินสระบุรี รวมถึงสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี ที่มาร่วมให้บริการร้านธงฟ้า จำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ในช่วงสุดท้ายของงาน ได้มีการให้ความรู้ในการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร โดยหน่วยงานเอกชน สยามยนต์แทรกเตอร์สระบุรี และยันม่าทีทีเฟิร์สสระบุรี รวมถึงสาธิตวิธีการใช้โดรนทางการเกษตร เพื่อใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงในการพ่นปุ๋ย หรือพ่นยากำจัดศัตรูพืชในไร่นาของเกษตรกร การดำเนินโครงการในครั้งนี้ ถือเป็นการบูรณาการความร่วมมือกันของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้บริการและแก้ไขปัญหาทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่กว่า100ราย ได้เข้าถึงวิธีการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน